งัวปิ่นพี่น้องยังนุ่มเลยแบบเพิ่นหมักจั่งใดบ่รู้ว่าเป็นหยังมันคือนุ่มแท้เนี่ยฟินๆเลยครับ อืมนุ่มมากกินกับเบยแล้วแซ่บ
ลูก จ้าบ่แม่
อืม
เสียดาย
เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนมันน่ะนุ่มๆเลยยังนุ่มเลย
แจ่วเพี้ย
มีแจ่วเพี้ยกับแจ่วอั่นนี่เพิ่นเฮ็ดดีดีอืมแจ่วส้มแจ่วเฮ็ดดีแซ่บแนะนำ
เบยขวดละเท่าใดน่ะ
สามสิบสามบาท
ฟังเสียงค่ะ ฟังเสียง
นี่อันนี้เมนูพิเศษครับ
ดมเบิ่ง
ใส่พันหอมอืมกลิ่นงัวแล้วก็กลิ่นหอมเข้ากันมากเลยหอมหื้ยเลยแบบโอ้คักอยู่เดะ
ราคาจุ่มนะ
ไปลองเบิ่งลองเบิ่งอืมเดี๋ยว
แม่จิ้มแล้วปะ
แซ่บ